สวัสดีครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการสรุปข่าว ราคาทอง สถานการณ์ตลาดหุ้น และก็ค่าเงินครับ ประจำวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 7 โมงเช้าครับวันนี้ตลาดทองคำแท่งออนไลน์เปิดแล้วฮะ แล้วก็ตลาดทองคำของโลกเนี่ยก็เปิดไล่มาตั้งแต่ตลาดออสเตรเลียนะตลาดญี่ปุ่นตลาดสิงคโปร์ก็เปิดกันมา เรื่อยๆ นะครับที่ต้องไล่กันแบบนี้เนี่ยเพราะว่าวันนี้ราคาทองขึ้นครับ เป็นราคาทองโลกก่อนนะฮะ และหลังจากนิ่งๆเมื่อวานนะครับนิ่งๆช่วงประมาณสัก 4 โมงเย็นนี่ก็ยังนิ่งอยู่ฮะสำหรับราคาทองโลกเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับหลังจาก 4 โมงเย็นเมื่อวานเนี่ย ก็ปรับตัวขึ้นมาโดยตลอดฮะ เดี๋ยวเรามาดูราคาย้อนหลังนะครับของทองคำแท่งนะครับราคาสมาคมที่ประกาศเมื่อวานก่อน นะครับจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปสรุปข่าวกัน ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับประกาศครั้งเดียวฮะสำหรับราคาทองคำแท่งสมาคม ประกาศครั้งแรกครั้งเดียวตอน 9:24 น.นะครับตอนนั้นเนี่ยทองโลกเขาเรียก Gold Spot เนี่ยนะครับอยู่ที่ 1,703 เหรียญคำว่าเหรียญนะครับคือเหรียญ US ดอลลาร์เหรียญสหรัฐเขาบอก ขึ้นมาหลายเหรียญคำว่าเหรียญไม่ใช่อะไรนี่ที่ต้องอธิบายช้าๆชัดๆเนี่ยผมพยายามนึกอยู่เสมอว่า ท่านที่นะครับ อยู่ต่างจังหวัด ซื้อขายกับร้านทองหน้าร้านอยู่ ก็อยากจะรับทราบข่าวสาร นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เป็นแฟนกันมานานแล้วนะครับอาจจะต้องอดทนนิดนึง นะครับเรียกได้ว่าต่างให้รอเพื่อนนิดนึงนะครับไปด้วยกันไปช้าๆนะครับ ปรากฏว่านะครับหลังจากที่ราคาสมาคมประกาศตอนเช้าเมื่อวาน ก็นิ่งๆแต่หลังจาก 4 โมงเย็นราคาทองคำโลกเริ่มขยับ และก็อาจที่ขยับจริงๆเนี่ยหลังจากที่ราคาสมาคมเนี่ยปิดไปแล้วแหละ นะฮะทีนี้ปิดไปแล้วเนี่ยทองคำเนี่ยในประเทศยังมีเทรดอยู่ไหมยังมีซื้อขายอยู่ไหมมีฮะนะครับก็1ทองคำแท่งออนไลน์2นะครับเดี๋ยวนี้ร้านทองบางร้านเขาก็มีบริการของเขา นะครับแต่เนี่ยผมยังไม่ทราบนะครับผมไม่รู้รายละเอียดนะครับอาจจะต้องสอบถามร้านทองใกล้บ้านของท่านดูครับ ว่าหลังราคาสมาคมปิดไปแล้วเนี่ยซื้อขายราคาเรียลไทม์อะไรอย่างเงี้ยนะครับลองไปถามกันดูแล้วกันมีอยู่ฮะ นะครับแต่ว่าถ้านะครับที่จะต้องมีแอปพลิเคชันเปิดพอร์ตกันนะครับมีหลักฐานกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นคู่สัญญาซื้อขายทองคำแท่งกันเนี่ยเขาจะเรียกทองคำแท่งออนไลน์ อันนี้ก็แล้วแต่แบบนะครับแล้วแต่ถนัด อย่างบางท่านเมื่อวานนะครับ ก็ถนัด ETF เนี่ยครับน้องเขาบอกมาเนี่ยก็ดีฮะนะครับเห็นไหมฮะมันหลากหลายนะครับมันหลากหลายในการลงทุน ผมเรียนไว้เสมอว่าอย่าก๊อปปี้คนอื่นเอาที่เราชอบที่สุด เอาที่สบายใจที่สุดแบบนี้นะครับมันจะได้สบายใจไม่ต้องไปลอกคนอื่นฮะ เราถนัดแบบไหนเอาแบบนั้นนะครับถ้าอยากจะปรับเปลี่ยนสมมุติว่า เดี๋ยวนี้บางท่านเนี่ย ก็เริ่มเห็นภาพแล้วว่าการซื้อขาย ทองคำรูปพรรณเนี่ยถ้าจะเก็งกำไรกันแบบว่า3เดือนเดี๋ยวมันขึ้นแรงใช่ไหม เดี๋ยวเอามาขายแบบนี้กำไรมันน้อยลงหน่อยเพราะว่าอาจจะต้องมีค่ากำเนิด มีค่าแรง นะครับแต่เราก็แลกมาด้วยการได้ใส่ไปนู่นมานี่ออกงานถูกไหมฮะมันก็แลกกันแล้วแหละ นะครับ ทีนี้จะปรับเปลี่ยนมาเป็นทองคำแท่งเนี่ยนะครับหนึ่งผมเรียนไว้เสมอว่าต้องมีที่เก็บนะครับ ต้องเก็บรักษากันนิดหนึ่งนะถ้าตัดประเด็นนี้ไว้ได้เนี่ย มันก็เริ่มเข้าสู่โลกของการซื้อขายทองคำแท่งละ เห็นไหมครับหรือบางท่านไป ETF ไปเป็นกองทุนเขาเก็บไว้ให้เรียบร้อยก็ตามแต่สะดวกเห็นไหมครับได้เหมือนกัน นะครับได้เหมือนกัน เอากลับเข้าเรื่องกันต่อปรากฏว่าช่วงกลางคืนเนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้น ทีนี้แหละฮะมันมีหลายๆประเด็นมากมายทีเดียวนะครับซึ่งวันนี้นะครับบางส่วนเนี่ยผมต้องยกไปคุยกันต่อในคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำหลังจากนี้แล้วกันนะครับซึ่งจะตามมาไม่เกิน 10 โมงนะครับแต่จะพูดก่อนนั่นแหละนะครับ อัดไกลอัดราคาไปอัดวิดีโอไปเนี่ยอาจจะมาชนกับราคาทองสมาคมเปิดพอดีก็ได้ แต่ช่วงเช้าสรุปข่าวกันก่อน ทองขึ้นจากอะไรเป็นคำถามใหญ่ของวันนี้ฮะ แล้วขึ้นไปเท่าไหร่ขึ้นมามากไหมเพราะอะไรเนี่ยเราเดี๋ยวจะไล่ไปเลยฮะ ประเด็นที่1นะครับก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยที่ผมได้เรียนไว้ตลอดเนี่ยทองคำเนี่ยมันเป็นสินค้าที่แบบว่าขยักสอง มันไม่ได้ขึ้นลงด้วยตัวของมันเอง มันเป็นผลกระทบจากตลาดค้าเก็งกำไรของนะครับของโลกอย่างเช่นตลาดหุ้นและ ตลาดค่าเงิน ตลาดค่าเงินเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าท่านตามไม่ทันเนี่ยนึกว่าแบบว่าบางทีเราไปต่อคิวที่ธนาคารแลกเปลี่ยนเงินตราเปล่าครับ มันเป็นการซื้อขายขายเหมือนหุ้นเลยฮะ และมูลค่าเนี่ยนะไม่ได้ด้อยไปกว่าหุ้นนะฮะ ภาษาฝรั่งเนี่ยเขาเรียก forex ที่เทรดกันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปถึงตรงนั้นนะครับเนี่ยก็เรียกค่าเงินสกุลหนึ่ง ค่าเงินนะครับก็เป็น ไม่ใช่สกุลหนึ่งนะครับก็เป็นหนึ่งในหลายๆสกุลที่เขาซื้อขายกัน2ก็คือตลาดหุ้นถูกไหมฮะถามว่าทำไมเพราะให้ผล ในการเก็งกำไรที่ดีกว่า แน่นอนในภาวะปกติในตลาดหุ้นเนี่ยก็จะมีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นย่อตัวลงบ้างพักฐานบ้างแต่โดยรวมเนี่ยขึ้นถูกไหมครับ ค่าเงินก็เหมือนกันนะครับมันก็แปรเปลี่ยนไปตามสภาวะ เศรษฐกิจของแต่ละประเทศ ครับ ประเทศไหนเศรษฐกิจดีนะครับเงินเนี่ย ก็ไหลเข้าจากต่างประเทศเข้ามาลงทุนในประเทศนั้นๆเนี่ยส่งผลให้เศรษฐกิจค่าเงินเนี่ยแข็ง ในทางกลับกันถ้าประเทศไหนเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยนะครับ เงินก็จะออกไป ต่างชาติก็โยกเงินออกไปลงทุนในประเทศที่ดีกว่า ถ้าออกไปมากๆเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ค่าเงินอ่อน และถ้าค่าเงินอ่อนค่าลงแล้วไม่ยอมแก้ปัญหาอะไรเลยหรือมีปัญหาคอร์รัปชันตามมาเนี่ยค่าเงินก็จะล่มสลายในที่สุดเนี่ยอย่างเวเนซุเอลาเนี่ยที่มันเกิดภาวะเงินเฟ้อเนี่ย เราได้เห็นข่าวนะไก่หนึ่งตัวเนี่ยประมาณสัก13 14หรือ15ล้าน สกุลเงินของเวเนซุเอลาผมจำไม่ได้เขาเรียกอะไร ไก่ตัวเดียวนะครับ เทียบเคียงง่ายๆนะบ้านเราถ้าค่าเงินแบบว่าพังเนี่ยไก่หนึ่งตัวอาจจะเป็น7ล้านบาทก็ได้ใครจะไปรู้นะ เห็นไหมครับ เนี่ยก็คือมันเป็นภาวะนะครับถ้านะครับตลาดค่าเงินดีหรือตลาดหุ้นดีเนี่ย นะเขาเรียกสินทรัพย์ที่เสี่ยงแบบนี้นะครับเงินก็จะโดนเทขายจากสินทรัพย์ที่ปลอดภัยหรือเขาเรียก safe haven safe haven แปลภาษาชาวบ้านนะ ก็คือเอามาเก็บไว้เนี่ยมันเหมือนสวรรค์นะเป็นแหล่งพักเงินก็คือ ขุดหลุมฝังตุ่มในสมัยอยุธยาบ้านเรา เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับพอภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยตลาดหุ้นก็เจอแรงเทขายค่าเงินก็ผันผวนเนี่ยนักลงทุนก็จะขายสินทรัพย์ถือเงินสดและรอจังหวะเข้าซื้อ สินทรัพย์ที่เขาเรียก safe haven เอามาพักเงินไว้ก่อนอย่างเช่นทองคำ เป็นต้นเนี่ยครับมันมาเป็นรูปอย่างนี้ ทีนี้เนี่ยเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นนะครับหนึ่งเลยนะครับตลาดหุ้นนะครับทั่วโลกเนี่ยลงหมดเลยครับ โดยเฉพาะดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์สหรัฐเนี่ยลงแรงนะครับปิดไปที่ 23,400 ประทานโทษนะ 23,247 จุด ลงมา 516 จุดคิดเป็น 2.17% ฝั่งเยอรมันเนี่ยดัชนีตลาดหุ้น DAX นะครับ ปิดไปที่ 10,542 จุดครับลงมา 276 จุดลงไป 2.56% ดัชนีตลาดหุ้นฝรั่งเศสเนี่ย CAC 40 ปิดไปที่ 4,344 จุด ลงมา 127 จุดเนี่ยลดลงไป 2.85% เกิดอะไรขึ้น ทำไมตลาดหุ้นทั่วโลกลง จริงๆตลาดหุ้นบ้านเราก็ปิดลบนะฮะแต่น้อยเมื่อวานดัชนีเซ็ตเนี่ย 1,294 จุดลงไป 5.14 จุดแต่คิดเป็น 0.4% น้อย นะครับ ประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมได้เรียนไปเมื่อวานเนี่ยก็คือนักข่าวเองเนี่ยหรือทั้งโลกเองเนี่ยก็จับตาไปที่นะครับ ถ้อยแถลง นะครับนี่พูดภาษาข่าวดีๆ พูดภาษาชาวบ้านลุงเจโรม ใครที่อยู่กับทองมานานเนี่ยจะรู้จักประธานเฟดทุกคนนะ ผมใช้คำว่าลุงกับป้าเนี่ยนะครับก็คือเป็นผู้อาวุโสนะครับด้วยความเคารพนะครับแก ประธานธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ยนะครับโดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยมันเป็นตัวแปรสำคัญนะครับที่ทำให้ทองเนี่ยผันผวน นะครับเพราะฉะนั้นเรียกมานานแล้วนะครับสมัยก่อนคนก่อนเนี่ยนะครับคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยก็เรียกเจ้าป้าเจเน็ตจะได้จำไม่ง่ายว่าคนนี้สำคัญจริงๆสำคัญกับทองไม่ได้ขยักแรกครับมันสำคัญกับอัตราดอกเบี้ย นะครับของสหรัฐมันก็เหมือนกับบ้านเราที่มีธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้กำหนดอัตราดอกเบี้ยของประเทศนั่นแหละครับ เขาเรียกดอกเบี้ยเชิงนโยบายเห็นไหมครับนั่นแหละฮะ เพราะจริงๆธนาคารแห่งประเทศไทยไม่เปิดให้บริการประชาชนเนี่ยไปฝากเงิน แต่เป็นคนกำหนดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายที่นะครับธนาคารพาณิชย์อย่างเช่น KBank กสิกร SCB กรุงไทยทหารไทยเนี่ยใช้เป็นดอกเบี้ย ในการที่จะให้บริการประชาชนในประเทศนั่นแหละครับธนาคารกลางของประเทศต่างๆเขาทำหน้าที่ประมาณนี้หนึ่งในหน้าที่หนึ่งในหน้าที่ ทีนี้เมื่อไหร่ที่ดอกเบี้ยลง คนก็ไม่อยากฝากเงิน พอไม่อยากฝากเงินมันก็เอาไปในสินทรัพย์ที่หุ้นบางคนก็ไม่ชอบเห็นไหมครับ ไปพันธบัตรดอกเบี้ยก็ลงแล้วก็เลยกลับมาที่ทองเห็นไหม เพราะฉะนั้นทุกๆครั้งเนี่ยนะครับเวลาเขาประกาศดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยลงกระทบกับทอง จำง่ายๆก่อนเดี๋ยวค่อยอธิบายวันหลังว่าถ้าดอกเบี้ยขึ้นโดยเฉพาะของสหรัฐเนี่ย พันธบัตรเนี่ยดอกเบี้ยพันธบัตรเนี่ยรัฐบาลก็จะขึ้นด้วยทำให้เงินไปลงทุน รวมทั้งเงินจากต่างประเทศมันเลยทำให้ค่าเงินเนี่ยแข็งค่าเห็นไหม พอเงินโดนโยกไปโยกจากไหนก็โยกจากบางสินทรัพย์อย่างเช่นหุ้น แต่ถ้าหุ้นกำลังขึ้นอยู่เขาไม่ขายก็มาขายสินทรัพย์ที่ไม่ค่อยขึ้นอย่างเช่นทองราคาทองเลยลดลงเห็นไหมครับ ในทางกลับกันในช่วงนี้ครับ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยต้องลดลงเพราะว่าเราเจอ พิษเศรษฐกิจจากไวรัสโควิด -19 ถูกไหมครับ วันนี้แต่ละประเทศพยายามลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายเนี่ยครับนอกจากประกาศออกมาแล้วเนี่ยใช้ในบริการภาคประชาชนในเรื่องของกำหนดอัตราเงินฝากแล้วเนี่ย มันจะไปกำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ด้วย ดังนั้นการลดดอกเบี้ยลงดอกเบี้ยกู้ยืมไม่ว่าจะเป็นเพื่อประคองเศรษฐกิจเพื่อที่กระตุ้นเศรษฐกิจมันก็ลง มันทำให้ต้นทุนในการกู้ยืมของบริษัทต่างๆเนี่ยลดลง ในบางประเทศครับ ที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะเศรษฐกิจเนี่ยอยู่ในภาวะซบเซา ภาวะซบเซาหรือภาวะเศรษฐกิจถดถอยผมก็บอกเลยว่าจำง่ายๆครับการค้าการขายไม่ค่อยคล่องชะงักงันกันแต่ละคนอยากจะถือเงินสดกันก็เหมือนภาวะแบบโควิด -19 เหมือนบ้านเราอะนะครับไม่ค่อยมีใครอยากใช้จ่ายเท่าไหร่ จะใช้จ่ายที่จำเป็น อาหาร ยารักษาโรคหน้ากากเจลเนี่ยว่าไปที่อยู่อาศัยนะปัจจัย4ครับพูดง่ายๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เศรษฐกิจดีประชาชนมีความเชื่อมั่นเนี่ยนอกเหนือจากปัจจัย4เนี่ยเขาจะใช้สินค้าเนี่ย ภาษาเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาเรียกสินค้าฟุ่มเฟือยครับ อย่างเช่นไปท่องเที่ยวต่างประเทศซื้อรถคันใหม่ อาจจะมีอยู่แล้วแต่ก็ซื้อคันใหม่อย่างเช่นมีรถยนต์อยู่แล้วนะครับคุณพ่อบ้านก็อาจจะได้อยากได้มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อีกคันนึงอย่างเงี้ย นะครับ คุณแม่บ้านนะครับมีกระเป๋าอยู่แล้ว2ใบ ก็อยากจะได้หลุยส์วิตตองเฮอร์เมสอีกสักใบ2ใบเนี่ยครับอาจจะเป็นเขาเรียกในภาษาเศรษฐศาสตร์เนี่ยเกินกว่าความจำเป็นพื้นฐานของมนุษย์เนี่ยก็อาจจะเรียกสินค้าฟุ่มเฟือย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้สินค้าพวกนี้ หายไปหมดเลย เราจะได้เห็นข่าวครับที่มาเลเซียด้วยความที่เป็นเขตร้อนชื้นเนี่ยชื้นกว่าบ้านเราด้วยนะฮะ ห้างปิดไปเปิดขึ้นมากระเป๋าหนังขึ้นราครับ เนี่ยอันนี้ชี้ช่องให้นะฮะวันนั้นใครอยากได้ของถูกลดราคาเกินกว่า 50% เนี่ยรอดูฮะไปดูมาเลดีๆเขาไม่ทิ้งแน่นอนนะ เห็นไหมครับแต่ต้องรู้นะครับว่าสินค้าเสียหายแล้ว นะครับมันอาจจะมีช่องทางที่เกี่ยวว่าถูกมากๆอยู่นะครับเอากลับเข้าเรื่องฮะเดี๋ยวจะผิด เดี๋ยวจะไปไกลวันนี้คงจะเยอะแน่นอนเรื่องข่าว นะครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่นะครับประธานธนาคารกลางแต่ละประเทศจะพูดเนี่ยมันก็มีรอบในการประชุมอยู่ เดือนละครั้ง ซึ่งกว่าจะไปถึงตรงนั้นกับภาวะเศรษฐกิจที่มันงวดเข้ามาทุกขณะเนี่ย เห็นไหมครับมันจำเป็นจะต้องไปตามงานต่างๆที่เขาจัดสัมมนาขึ้นมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจนั่นแหละ แต่เขาเชิญประธานธนาคารกลาง โดยเฉพาะของสหรัฐเนี่ยเขาก็ชอบเชิญประธานธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยหรือเขาเรียกว่าเฟดเนี่ยไปแสดงความคิดเห็น เมื่อก่อนไม่ค่อยมีอะไรฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไล่มาตั้งแต่ลุงเบอร์นันเก้คนก่อนไล่มาตั้งแต่อลันกรีนสแปนนะครับแล้วต่อด้วยเจ้าป้าเจนเน็ตเนี่ยทุกงานมีประเด็นจริงๆเพราะมันเหมือนกับว่าการประชุมครั้งหน้าเนี่ยประธานเฟดเนี่ยเขามองเศรษฐกิจยังไง นะครับไม่เกี่ยวว่าเรามองยังไงฮะถามว่าทำไมเพราะเขามีอำนาจไง ในการกำหนด นะฮะขึ้นหรือลดอัตราดอกเบี้ยครับเนี่ยฮะนั่นคือที่มาที่ไปที่ต้องร่ายซะยาวเพราะเดี๋ยวไม่เข้าใจกัน นะครับผมย้ำไว้เสมอนะฮะเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องง่ายๆแล้วหลังๆจะทำคลิปสอนแล้วครับเอาง่ายๆให้ทุกคนเข้าไปดูได้เข้าใจกันจะได้แบบว่านะอย่างน้อยที่สุดได้ความรู้กลับไป โอเคนะฮะทีนี้ นะครับทีนี้เมื่อวานมันเกิดอะไรที่นักข่าวไฮไลท์มา พาดหัวข่าวง่ายมากเลยครับ นะครับ ทุกอย่างร่วงลงหมดเลยบอนด์ยิลด์สหรัฐร่วง นะครับและตลาดหุ้นลงเพราะ ประธานธนาคารกลางเตือนว่าเศรษฐกิจของสหรัฐมีความเสี่ยงในช่วงขาลง จับบทดีๆนะครับมีความเสี่ยงในช่วงขาลงไม่บอกว่าลงแล้วไม่บอกว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอย นะครับไม่บอกว่ามีหนี้เท่าไหร่เพราะสามารถพิมพ์เงินได้มีความเสี่ยงแค่นั้นคืออาจจะกลับขึ้นมาได้มันสวนทางกับอาทิตย์ก่อนและ2อาทิตย์ก่อนนะครับ ที่คุยกันเรื่องการนะครับ reopening นะครับ the economics คือกำลังจะมาเปิดเศรษฐกิจคนละเรื่องเลยครับ แต่นะถ้อยแถลงดังกล่าวเนี่ยเป็นเพียงการให้สัมภาษณ์หรือให้ความเห็นไม่ใช่ เป็นทางการเหมือนกับการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเวลาครบรอบในการประชุมของเฟดครับ เห็นไหมฮะอันนี้เนื้อๆเลยนะฮะถ้าอ่านข่าวนี่ยาวแน่นอน ผลที่ตามมาคือตลาดหุ้นลงนะนี่ปัจจัยที่1นะฮะ ผลตอบแทนอัตราพันธบัตร10ปีก็ร่วง30ปีก็ร่วงกันหมดครับ เพราะถามว่าทำไมเศรษฐกิจแย่เนี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ยมันจะลงมันจะโดนลดลง และพันธบัตรดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลจะโดนลงโดนลดอัตราดอกเบี้ยลงมา เพราะฉะนั้นจะเจอขายกันก่อนเลยครับ เห็นไหมฮะแล้วก็เข้าสู่สินทรัพย์ที่ปลอดภัยมากกว่าอย่างเช่นทองคำ อันนี้ในหมวดของนะครับพันธบัตรก่อน ปัจจัยนี้ นะครับปัจจัยนี้เนี่ย มันส่งผลต่อไปด้วย นะครับมันส่งผลอีกนะต่อไปถึงตลาดหุ้น และบวกกับตลาดหุ้นเองนะครับตลาดหุ้นเองเนี่ย มันมีตัวเลขอยู่ตัวเลขหนึ่งด้วยนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ประกาศออกมา คือตัวที่เป็น PPI Producer นะครับ Price Index ลงและลงเยอะด้วยทั้งตัวที่ไม่ใช่ Core PPI แล้วก็ PPI พวก Core พวกอะไรเนี่ยคุยไปเยอะละนะครับเอาว่าจำไว้ก่อนว่าตัวเลขตัวนี้นะครับดัชนีราคา ผู้ผลิตเนี่ยนะครับซึ่งมันสะท้อนออกมาว่าราคาสินค้ามันจะเฟ้อไหมผู้ผลิตก็จะมีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นไหมก็โรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปพูดได้ง่ายก่อนอย่างนี้ดีกว่า ปรากฏว่ามันลดลงแล้วมันลดลงเยอะ มันหมายความว่ายังไง ก็เศรษฐกิจไม่ขยายตัว แต่มีแต่นิดนึงเป็นตัวเลขของเดือนที่แล้วครับ นะครับเป็นตัวเลขของเดือนที่แล้วซึ่งยังอยู่ในภาวะของเศรษฐกิจชัตดาวน์อยู่ใช่ไหมครับ แต่มันแย่กว่าที่เขาคาดครับ มันพาให้นะครับในตัวพันธบัตรเนี่ยแย่ไม่พอมันพาให้ตลาดหุ้นลงไปด้วยครับนี่ก็อีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามา นะครับ ในขณะที่ตัวข่าวต่อมาเองเนี่ยนะครับที่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยพูดกันไม่หมดแน่นอนนะครับเพราะเวลามันจะ เยอะมากๆเนี่ยนะครับ มันเป็นข่าวข่าวหนึ่งที่เขาเรียกว่า discredit กันระหว่างตัว President Trump กับนักลงทุนรายใหญ่ นะที่เป็นผู้จัดการ hedge fund เองหรือเศรษฐีนะครับที่มีบริษัท ลงทุนในตลาดหุ้นเอง อย่างคนแรกเนี่ยเดวิดเทปเปอร์เองเนี่ยนะครับมีบริษัทลงทุนในตลาดหุ้นแหละเขาบอกว่า ตลาดหุ้น Wall Street มีมูลค่าสูงกว่าความเป็นจริง เอาเฮ้ยถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยแบบว่าคือในตัว President Trump เองเนี่ยแกก็บอกว่าฉันพยายามประคองตลาดหุ้นอยู่นะทำไมคุณมาพูดอย่างนี้ เห็นไหมครับ <laughs> ก็นึกในใจก่อนนะเราทดไว้ก่อนนะมีคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งนะครับอีกคนหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นถ้าให้น้ำหนักนะอยู่ที่ เขาบอกว่านายดรักนะครับ ถ้าผมอ่านชื่อไม่ถูกนะ ดรักเคนมิลเลอร์นะครับตัวเนี้ยเป็นผู้จัดการกองทุน นะครับ hedge fund Staley เรียกง่ายๆเลยกัน เขาบอกว่าตอนนี้นะหุ้นปรับตัวมากเกินไป จากความคืบหน้าของยา Remdesivir ของบริษัท Gilead Science เพราะถามว่าทำไม ถ้าใครตามข่าวมาหลายๆวันเขาบอกว่าจริงๆผลทดลองมันอยู่แค่ 50% เองยังไม่ 100% ยาต้านยังไม่มียารักษายังไม่มา เห็นไหมครับ คือเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นปัจจัยที่พูดออกมาจากนะครับเห็นไหมเศรษฐีและนักลงทุนรายใหญ่และกองทุนเนี่ย ความเห็นแบบนี้นะครับมันมี2ด้านนะครับ1เขาห่วงประชาชนคนธรรมดาเอ้ยมันแพงเกินไปแล้ว แต่ต้องมี hidden agenda เห็นไหมครับมันมี hidden agenda เสมอพวกนี้ไม่งั้นไม่เป็นข่าว และมันไม่ดีกับตลาดหุ้น เมื่อไหร่ไม่ดีกับตลาดหุ้นครับ President Trump แกก็ต้องออกมาแน่นอน นะครับ President Trump แกก็ต้องออกมาแน่นอนเพราะนะครับ อย่างน้อยที่สุด hidden agenda ของแกคือจะกลับมาได้รับการรับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีสมัยที่2ตลาดหุ้นพังไม่ได้มันเกี่ยวกับฐานเสียงของแกนะครับมันเกี่ยวกับฐานเสียงของแกเพราะฉะนั้นเนี่ย Twitter เร็วที่สุดในการที่จะสื่อสารกับคนทั้งประเทศเพราะแกเป็นประธานาธิบดีถูกไหม ออกมาเตือนเลยครับ ระวังนะแมงเม่าเศรษฐีเนี่ยใช้ลิ้นปั่นหุ้นเอาแค่นี้พอครับ Twitter เดือดเลยครับ เขาก็ตีความไปต่างๆนานานะฮะว่าคนนู้นทีเอ้ยไปพูดกับคนนี้หรือเปล่านู่นนี่นั่น เพราะแกทำหน้าที่ประคองตลาดหุ้นไม่ให้พัง นะครับมันมี hidden agenda อยู่ด้วยตลาดหุ้นพังเนี่ยหายหมดเลยครับคะแนนเสียง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องออกมาเรียกว่า discredit กัน discredit ก็คือแบบเอา defend กันดีกว่าพูดมาอย่างเงี้ยถ้าคุณกล่าวหาในเชิงนโยบายกันเนี่ยผู้ที่กำหนดนโยบายก็ต้องออกมาปกป้อง เอาว่าลงนั่นแหละตลาดหุ้นไม่ได้ตอบรับอะไรเท่าไหร่เนี่ยจาก 2-3 ข่าวที่ผมตามมา แต่ที่มันพลิกล็อกในของพลิกล็อกเข้าไปอีกเนี่ยมันเจอปัจจัยเนี่ยสำหรับราคาทองคำในประเทศด้วยเนี่ยเพราะว่า ในราคาทองคำแท่งออนไลน์ของออสซิลิสที่ส่งมาให้ผมเนี่ยเช้านี้นะครับ ตัว Gold Spot ทองคำโลก 1,718 เหรียญ เราจำเมื่อต้นคลิปได้ไหมฮะผมบอกว่า 1,000 ประมาณ 1,704 1,704 เหรียญที่เขาเปิดไปเนี่ยกลับมาดูอีกทีแล้วกัน 1,703 เหรียญ ขึ้นมานะครับ15 เหรียญ ถ้าเป็นช่วงปกติอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับทองในประเทศเนี่ยต้องแพงขึ้นเยอะทีเดียว ปรากฏว่าเช้าวันนี้ทองออนไลน์ครับ ขายออกก่อนนะตอน 7 โมงเช้าที่ประกาศ 26,055 บาท รับซื้อคืน 25,935 บาทเกิดอะไรขึ้น นะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับคือ1แกปเริ่มถ่างมาเป็น120อีกแล้ว จากที่100ถูกไหมครับ2ราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิด แน่นอนถ้ามีตัวแปรที่สำคัญนั่นก็คือค่าเงินบาทที่แข็งค่าอีกแล้ว เยอะด้วย และเมื่อเทียบกับทุกภูมิภาคนะครับผมบอกได้เลยว่าตอนนี้บาทแข็งจริงๆนะครับ เคยเรียนหลายครั้งแล้วเวลาดูค่าเงินบาทที่เขาบอกบาทแข็งให้เทียบกับภูมิภาคต่างๆด้วย ทีนี้พอเทียบกับภูมิภาคต่างๆเนี่ยไล่เลยฮะ32 บาท5สตางค์ต่อ1 US ดอลลาร์ครับ34 บาท68สตางค์ต่อ1ยูโร39 บาท21สตางค์ต่อ1ปอนด์สเตอร์ลิงสมัยก่อนในยูโรเนี่ยนะครับ แทบจะเป็นบอกว่า38 40นะครับนี่34 บาท68สตางค์ ปอนด์สเตอร์ลิงสมัยก่อนเนี่ย44 45 55ตอนนี้39 บาท21สตางค์ นะ29 บาท98สตางค์ต่อ100เยนดูสิ5 บาท4 บาท51สตางค์ต่อ1หยวนบาทแข็งครับ แข็งทั่วทุกภูมิภาค นะตอนนี้จริงๆบ้านเราดีครับเศรษฐกิจดี อย่างเมื่อวานเนี่ยผู้ติดเชื้อไม่มีครับเป็นวันแรกเลยครับเห็นไหมครับ เป็นวันแรกจริงๆแล้ว ตลาดหุ้นก็ค่อยทยอยปรับตัวขึ้นมาเราเป็นผู้หนึ่งในประเทศที่ผลิตปัจจัยสี่ได้ต้องพูดอย่างนี้ก็คืออาหาร ยารักษาโรคอาจจะไม่มีเทคโนโลยีขั้นสูงแต่หมอเราก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเห็นไหมครับอันนี้ก็รอดแหละ พื้นที่ประเทศเราก็เยอะไม่ได้อยู่กันแออัดไม่ได้คับแคบนะไม่ได้แบบพื้นที่เล็กเกินไปและ เป็นพื้นที่ที่เป็นยุทธศาสตร์ทางการทหารด้วย 3-4 อย่างอะนะครับเครื่องนุ่งห่มไม่เป็นไรนะครับมันก็ไม่ได้อะไรมากมายโรงงานสิ่งทออะไรเราก็มีเนี่ยปัจจัย4ที่มันจำเป็นจะต้องเอาชีวิตรอดในภาวะเช่นนี้เราทำได้หมดทำได้ดีด้วย มันเลยส่งผลให้เงินทุนเนี่ยไหลกลับเข้ามาพักบ้านเรา และอีกอย่างหนึ่งนะครับดอกเบี้ยชาวบ้านเขาเนี่ยบางประเทศติดลบนะฮะ ยุโรปติดลบญี่ปุ่นติดลบสหรัฐ0ถึง 0.25 บ้านเราถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มันแพงกว่านั้นเยอะมากนะครับ นะมันแพงกว่านั้นเยอะมากนะครับเพราะนั้นเองเนี่ยเสถียรภาพก็มีผลกระทบจากไวรัสก็ไม่เยอะ เงินไหลเข้ามาพักในบ้านเราเยอะครับ ทีนี้แหละครับพอเงินค่าเงินบาทแข็งทองคำซึ่งเป็นสินค้านำเข้าเนี่ยคุณผู้ชม เลยแพงขึ้นอย่างไม่ถูกใจเราอะกดไลค์ไม่ได้อะแบบนี้นะครับคือขายออกยังไม่ได้กำไรอะกำไรยังไม่ได้เจอความคาดหวังนะ เพราะนั้นเป็นเรื่องเดิมจริงๆฮะถ้าเล่นสั้นแล้วเนี่ยนะต้องลดกรอบกำไรลง ส่วนคนที่นะรอซื้ออยู่ก็ต้องถือว่าโชคดีไปเพราะถามว่าทองขึ้นก็จริงๆก็มันอยู่กึ่งกลางกรอบนะครับยังไม่ต้องเข้าเหมือนเดิมว่ารอย่อ ลึกๆคำว่าลึกคือเท่าไหร่คือ 25,700 สำหรับมือเปล่าเหมือนเดิมครับเห็นไหมครับมันก็จุดเดิมถ้าไม่ลงมา เราก็เฉยไว้ ถูกไหมครับเพราะจะไปซื้อจุดนี้ราคากึ่งกลางเนี่ยดูเทียบราคาเนี่ยหลังจากนี้จะมีคลิปวิเคราะห์เนี่ย ผมก็จะเอากราฟให้ดูว่าราคาเนี่ยถ้าสมมุติไปอยู่กึ่งกลางเราเสียเปรียบกำไรที่ได้น้อยด้วย ถูกไหมฮะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าซื้อราคาสมาคมเนี่ยนะครับต้อง 25,900 ต่ำกว่านี้ราคาขายออกนะฮะนั่นคือราคาที่เหมาะกับทองสมาคม ส่วนทองออนไลน์ยังคงยืนจุดเดิมนะครับ 25,700 บวกลบ แบบนี้ได้ นี่ราคารับซื้อคืนเนี่ยอย่างน้อยที่สุดมันต้อง 26,000 26,100 26,200 ค่อยไปขายตรงนั้น ถ้าเห็นราคาแบบนี้บอกได้เลยกลางกรอบ ขึ้นยังไม่แรงพอต้องให้ทองโลกขึ้นไปอีกและ นะครับค่าเงินบาทอ่อนช่วยบ้างแบบนี้ถึงจะได้กลับกำไรกลับเข้ามา แต่อย่าลืมฮะ ไม่ว่าทองจะขึ้นขนาดไหนผมจะปิดท้ายด้วยกองทุน SPDR ก็ซื้อเพิ่มครับ เห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นราคาขนาดไหนเพราะนั้นนักลงทุนระยะยาวเองเศรษฐีเองเฮดฟันเองก็มองกันหมดตอนนี้ 1,092 ตัน ยังซื้ออยู่ครับ ยังซื้อต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าใครถือไว้กะลงทุนยาวๆไม่ได้ร้อนเงินอะไรมากนะครับเป็นนักลงทุนที่ยาวจริงๆเนี่ย นะครับการ ถือทองอยู่เนี่ยทำได้ครับ นะครับทำได้นะครับเพราะกองทุนใหญ่ๆก็หนีมาพักเงินในนี้กันเยอะทีเดียว นะครับและก็ยังซื้อต่อเนื่องจากเมื่อวาน 1,083 ตันเนี่ยวันนี้ซื้ออีก9ตันเนี่ยเป็น 1,092 ตันเห็นไหมครับยังเก็บกันอยู่ แบบนี้รายใหญ่กองทุนเองก็ยังได้ของไม่ครบหรอกครับยังสะสมกันอยู่ยังโยกเงินเข้ามาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเขามองตลาดเนี่ย ก็ตลาดหุ้นเนี่ย ที่มัน rebound ขึ้นมาเนี่ย มันบางทีอาจจะเป็นการสร้างภาพให้ใครบางคนหรือนักลงทุนที่มีมุมอื่นๆว่าตลาดหุ้นเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นหลังจากนี้ก็ขายให้แค่นั้นเองก็ถือเงินสด แล้วมาเข้าทองเห็นไหมก็เก็บอยู่ตลอดแล้วซื้อตลอดจริงๆนะ แล้วถ้าใครเป็นดูกันมานานแล้วคุณจะเห็นว่ายูโรเนี่ยค่าเงินยูโรที่ตอนนี้เนี่ยแย่เนี่ย พูดง่ายๆว่าถ้าซื้อทองเนี่ยเป็นคนถ้าคนซื้อทองด้วยค่าเงินยูโรจะแพงที่สุดในโลกก็ยังซื้อแล้วซื้อหนักด้วย มันยังได้รับผลกระทบจากปัจจัยโควิด -19 ยังเยอะอยู่ครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ฟังนะครับเพราะนั้นโดยภาพรวมสรุปเช้าวันนี้นะครับแย่หน่อยก็คือว่าทองขึ้น แต่แย่คือค่าเงินบาทแข็งมันเลยอาจจะทำให้ถึงจุดที่เราคาดหวังกำไรคาดหวังเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงอาจจะต้องลดนิดนึงถ้าได้นะครับเราก็สามารถทำกำไรระหว่างวันได้ ส่วนระยะกลางถึงยาวขึ้นมาอย่างนี้นะครับบาทแข็งเนี่ยผมว่ารอย่อดีกว่าทองลงสักนิดเดียวทองโลกลงมาสัก10เหรียญอย่างเงี้ยก็ได้เห็นราคาเดิมถูกๆเท่าเดิมที่สามารถเข้าไปซื้อได้ โดยทองที่ขึ้นมาเกิดจากตลาดหุ้นที่ลง ตลาดหุ้นที่ปรับตัวลงมีอยู่2อย่างคือตัวเลขเศรษฐกิจไม่ดีจากเดือนที่แล้ว นะครับและก็ถ้อยแถลงจากตัวประธานเฟดที่มองว่ามีความเสี่ยงอยู่นะกับเศรษฐกิจสหรัฐที่อยู่ในภาวะขาลงเห็นไหมครับบวกกับนะครับตัวกองทุนเองนักลงทุนรายใหญ่เองเศรษฐีเองก็ออกมาให้ข่าวว่าเนี่ยตลาดหุ้นมันแพงมากกว่าความเป็นจริง แต่ก็พยายามแต่ President Trump แกก็พยายาม defend และปกป้องตลาดหุ้นสหรัฐต่อเพราะเป็นฐานเสียงใหญ่ของแกอยู่ที่นั่นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอย่าไปเชื่อพวกนี้เขาปั่นหุ้นกัน นะประเด็นนี้ต้องติดตามดูต่อว่ามันจะยืดเยื้อหรือเปล่าหรือจะจบนะครับและตลาดหุ้นจะกลับมาซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับตลาดหุ้นเนี่ย นะครับ ภาครัฐของสหรัฐเองต้องการให้ ตลาดหุ้นไซด์เวย์ต่อ ดีกว่าลงครับอย่างน้อยที่สุดถ้าขึ้นไม่ได้ก็ขอให้ไซด์เวย์ เพราะนั้นราคาทองนะครับเพราะตอนนี้ก็งวดมาทุกขนาดแล้วแหละถ้าเป็นปัจจัยทางเทคนิค แต่ถ้าเป็นปัจจัยพื้นฐาน คำถามง่ายๆเนี่ยกองทุนรายใหญ่ก็ได้ของครบหรือยังซื้อกันพอหรือยังซื้อกันจนหมดเงินหรือยัง พอเดี๋ยวพอดันราคาขึ้นไปสักหน่อยเนี่ยถ้ามีของเยอะๆแล้วก็ขายทำกำไรมันก็อ่อนตัวได้ในอนาคตอย่าลืมฮะ ว่านะครับมุมของวันจันทร์ที่เราคุยกันเนี่ยโอกาสพักฐานเนี่ยมันมีอยู่ นะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นระยะกลางถึงยาวนะครับเพราะฉะนั้นเองในช่วงนี้นะครับมันเหมือนไปปลายแล้วเหมือนกันนะครับถ้าสมมุติว่ามองทองจะพักฐานในอนาคตเนี่ยนั้นทุกๆการขึ้นไปถ้าคุณมีกำไรนะครับพยายามที่ขายให้แพงนะครับอย่างเช่นนะครับถ้าเป็นสปอต 1,715 1,720 1,740 นะครับแล้วก็ถือเงินสดอ่อนตัวลงมาเราค่อยกลับมาซื้อเช่นเดิมครับ วันนี้โพสต์แคสต์หมดเวลาลงแล้วครับเป็นไฟล์เสียงนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจภาพไม่เห็นภาพยังไงเดี๋ยวติดตามต่อนะครับในการวิเคราะห์ราคาทองซึ่งจะตามมาหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอนะฮะมีภาพประกอบนะครับมีแนวรับแนวต้านนะครับมีข่าวให้ดูเช่นเดิม ช่วงนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกัน